สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดูนี่เราได้อะไรมา ได้สะเดาป่าฝรั่งมาค่ะนี่เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาลวกน้ำทิ้งไปแล้วนะ เพราะเราชิมดูแล้ว ก้านมันหวาน แต่ใบมันขมค่ะ ขมนิดๆ ขมไม่มาก เราก็ลวก ตั้งน้ำใส่เกลือลงไป แล้วก็ลวกน้ำทิ้งไป แล้วก็มาช็อกน้ำเย็นไว้นะคะ เราจะผัดใส่หมูสับค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ ใส่พริกกระเทียม ทำเหมือนแบบผัดผักบุ้งไฟแดงเลยนะ <laughs> จะลองทำดูนะ ไม่เคยทำนะ ครั้งแรก <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ สะเดาป่าฝรั่งคุณหลวงสั่งให้เก็บ <laughs> ชิ้นนี้ไว้นะ ห้ามทิ้ง นางบอกว่าถ้าเธอกินไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมานางจะได้เอาอันเนี้ยค่ะ ไปให้หมอดูได้ค่ะ <laughs> ความเป็นห่วงนาง ความเป็นห่วงของนางนะคะ นางกลัวเราป่วยเนาะ เพราะเราเองก็ไม่เคยกินนะคะ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เพื่อนๆ บอกไว้ก่อนเลย ไม่ได้ถ่ายตอนไปเก็บให้ดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเอาคุณหลวงไปด้วย นางก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่ที่เราเก็บไอ้ของพวกนี้กินนะคะ นางก็ไม่ได้ดูถูกอะไรนะคะ แต่ทีนี้เราไม่มีประสบการณ์เนาะ เราไม่ได้รู้มากมายอะไร นางก็เป็นห่วงค่ะ นางก็เลยก็ไม่ค่อยจะโอเคที่เราเก็บ เราก็เก็บมาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เก็บมาแค่พอกิน ลองดูครั้งแรกก่อน ถ้ากินแล้วไม่เป็นไร เราก็อาจจะกลับไปเก็บอีกนะเพื่อนๆ พอดีเราผ่านไปแล้วไปเจอข้างทางอะค่ะ <laughs> ก็เลยลองดูเนาะ เห็นเพื่อนใน YouTube เขากินกันเยอะแยะ เขายังไม่เป็นอะไรเลยเนาะ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ทุกคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ภูมิต้านทาน บางคนก็อาจจะเอฟเฟกต์กับของพวกนี้ บางคนก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะ แต่เดี๋ยวเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ฟังนะว่ามันเป็นยังไงอะไรหลังกินไปแล้ว สักวันสองวันอะไรอารมณ์เนี่ยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บให้ดูค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณหลวง <laughs> ไม่ค่อยจะโอเคกับเราเก็บ เราก็เลยไม่อยากจะแสดงหนังงิ้วให้เพื่อนๆดูในวิดีโอของเรานะคะ <laughs> เดี๋ยวหนังงิ้วมันจะออกมากลางวิดีโอเนาะ <laughs> ตามนั้นค่ะเพื่อนๆ ไปผัดกันเลยจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปแล้วนะ แล้วก็น้ำมันก็เริ่มจะร้อนแล้ว รอแป๊บนึงให้มันร้อนหน่อยๆค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ผัด เขาเรียกอะไรล่ะ ฉู่ฉาอลังการอย่างเมืองไทยก็คงจะไม่ได้นะเพื่อนๆ เพราะเราเป็นครัวปิดเนาะ ร้อนมากขนาดนั้นก็ไม่ค่อยจะนี่นะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะเพื่อนๆ จะลองดูนะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ทางเมืองไทยก็คงฝนจะเริ่มตกเข้าหน้าฝนกันแล้วเนาะก็คงจะชุ่มฉ่ำเย็นกันบ้างแล้วเนาะ เราชอบนะหน้าฝนเมืองไทย ฟังฟ้าร้องฟ้า อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร ฟ้าร้องฟ้าลั่นเหรอ เราก็ชอบฟังนะ ที่นี่มันไม่มีค่ะที่เราอยู่ นี่เราก็จะเอาหมูสับลงไปนะเพื่อนๆ หมูสับไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่พอประมาณ เรากินคนเดียวเนาะ ไม่ทำเยอะ กระเทียมกับพริกก็เริ่มจะหอมแล้ว เราก็จะเอาหมูสับลงไปผัดก่อนนะคะ พอหมูสับเราเริ่มจะสุกแล้วเพื่อนๆ เราจะปรุงเครื่องไปเลยนะ ก่อนที่เราจะใส่ผัก สะเดาป่าฝรั่งอะไรเนี่ยค่ะ ใส่คนอร์ลงไปค่ะ น้ำมันหอยเหยาะลงไปหน่อยนึงค่ะ ประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะคะ ตราเด็กสมบูรณ์ น้ำตาลเราเดาะลงไปนิดนึงค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยชิมแล้วก็ค่อยใส่ อะไรเพิ่มก็ว่ากันไป ตอนนี้ก็จะผัดหมูให้มันสุกสัก 80%นะคะเพื่อนๆ สุกมากแล้วหมูสับเนี่ยมันจะแข็งนะ ถ้าผัดนานๆน่ะ เพราะเดี๋ยวเราใส่ผักเราก็ต้องผัดอีก พอหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผักไอ้นี่ลงไปเลยค่ะ ไอ้สะเดาป่าฝรั่งเนี่ยค่ะ ทำเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงเราเลยค่ะเพื่อนๆ เปิดไฟแรงนิดนึงนะ ลองทำดูค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า เพื่อนๆที่เขาไปเก็บไอ้สะเดาป่าฝรั่งเนี่ยเขาไปทำอะไรกินกัน เราก็เลยมาลองคิดดู จะต้มจิ้มน้ำพริก เราก็ไม่รู้จะไปจิ้มน้ำพริกอะไรเนาะเลยลองเอามาผัดดูค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม สีสันมันก็น่ากินนะเพื่อนๆ ตอนที่เรา ลวกน้ำทิ้งกับ ใส่เกลือลงไปในน้ำแล้วเราก็มาช็อกน้ำเย็นค่ะ ผัดลงมาได้สักพักนึงเพื่อนๆไม่ผัดนานค่ะเพราะมันสุกแล้วเดี๋ยวไปชิมซิว่ามันเป็นยังไงมันขาดอะไรเนาะ ไม่ขาดอะไรแล้วค่ะพอดีเลย เราไม่ปรุงอะไรแล้ว เค็มพอดีอะไรพอดีเลยค่ะอย่างนี้ผัดกินเล่นก็ได้นะคะผัดกินก็สวย ร้อนๆหรือข้าวเหนียวจิ้มก็โอเคเลยนะเพื่อนๆรสชาติโอเคเลยสำหรับเรา รสชาติของเราเองนะของคนอื่นเราไม่รู้นะเราชอบรสแบบนี้แล้วก็แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆปิดไฟค่ะ ไปจัดจานกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินเนาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็ เป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ย น่ากินนะเพื่อนๆควันฉมงฉงฉงเลยยังกำลังร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ แต่ว่าเราจะไม่เน้นไปทางข้าวนะจะเน้นไปทางไอ้สะเดาป่าฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอามาฝากกันเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตนะว่ากินเสร็จเรียบร้อยแล้วอาการเราเป็นยังไงเนาะ ก็เช่นเคยค่ะขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะไม่เจ็บไม่ไข้ร่ำรวยเงินทองจ้าใครมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้กันไปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีนะคะขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ